สวัสดีครับ เวลาไปโรงเรียนแล้วนะฮะทุกท่านตอนนี้ผมก็ จะไปทำงานแล้วก็เลยมาส่งเด็กๆนะที่โรงเรียนก่อนเนาะนะครับอากาศหนาว หนาว นอนกดเลยนั่งกดเลย หนาวหนาวหนาวหนักไหม หนาวหนักเหรอ แล้วอยู่ในห้องเย็นไหมอยู่ตอนในห้องน้อง ห้องโรงเรียนอ่ะ เย็นเหรอ บรรยากาศก่อนไปทำงานนะครับก็แวะส่งเด็กๆด้วยนะฮะ หนาว อึ๊บอึ๊บ ตอนนี้ก็มาถึงกลางหมู่บ้านแล้วนะครับบรรยากาศอุ้ย เย็นเงียบสงบ ว้าว ตากัปตัน ดูไก่ข้ามทางโน่นลูก กุ๊ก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  กุ๊ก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  ก็ถึงวัดที่เราทาสีแล้ว กัปตันจำได้ไหมที่ทาสีอ่ะ ฮึบฮึบอ๋อ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามเลยทีเดียว7 โมงกว่าๆเกือบ8 โมงก็ ยังหนาวเย็นก็โอเคเลยนะครับอากาศช่วงนี้เนาะเหมาะกับงานทาสงานโซ่นะฮะจะเย็นเลย โอ้ทางนี้แซงเราไปแล้ว จัดไป ร้านขายขนมก็ มีอยู่2ร้านแต่เช้า บางคนก็แวะก่อนนะครับ ก็แวะกินขนมก่อนโอ้เดี๋ยวผมขอเลี้ยวก่อนนะครับ อ้าวลืมกดตันบ๊ายบาย <laughs> นู่นนะลืมกดถ่ายเมื่อกี้นี่ อ้าวถึงโรงเรียนเด็กๆแล้วนะครับผมก็จะ ไปทำงานต่อแล้ว ลุยเดินมาลุย ครับ ครับ โอ้ กล้องสั่นทุกท่าน ตั้งหลักตั้งลำได้แล้วทุกท่าน ก็ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลนะครับ เจอผู้คนมากมายหลายหลากนะฮะ ก็เดินทางไปทำงานแล้วนะทุกท่าน หลังจากที่ส่งเด็กๆถึงโรงเรียนเนาะนะครับ ก็ อากาศสดใส โอเคฮะ หนทางช่างยาวไกล เดี๋ยวผมก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอเดินทางกันก่อนนะครับผม สวัสดี สวีดัส บ๊ายบาย